สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่กับผมครับชาเชี่ยวชาญนะครับ วันนี้เจอกันครับในวันที่ 3 ครับของเดือนสิงหาคมครับ 2568 นะครับ ก่อนที่จะไปครับกับบทวิเคราะห์ในค่ำคืนนี้ครับขออนุญาตสรุปเมื่อวานก่อนนิดนึงนะครับเมื่อวานนี้ครับแนวทางของเราครับตัวหน้าช่องครับเป็นบอลทางด้านนอร์เวย์ดิวิชั่น1ครับทอมโซ่นะครับกับทางด้านเฟลิกซ์ตักนะครับเมื่อวานนี้ผมให้เลือกเชียร์ทางด้านทอมโซ่นะครับก็เปิดบ้านครับเสมอกับทางด้านเฟลิกซ์ตักไปที่0-0ครับพลาดเป้ากันไปนะครับ ก็มาได้ 2 วันติดครับสำหรับตัวหน้าช่องนะครับ แต่ทางด้านตัว V ในชุมชนของเราเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเข้าเป้ากันไปครับบอลเบลเยียมนะครับเวสโซโลครับเปิดบ้านเอาชนะทางด้านชูเต้วาลองเกครับไปที่3-1ครับเมื่อวานนี้ผมให้มองที่ทางด้านสกอร์นะครับมากกว่า 3.25 นะครับยิงรวมกันไปถึง 4 เมตรนะครับก็ถือว่าเข้าเป้ากันไปนะครับ ส่วน FC ท่านใดนะครับที่อยากจะไปติดตามตัว V นะครับหรือว่าบอลชุดนะครับไปที่ทางด้านนะครับชุมชนของเราครับใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้านะครับหรือว่าจะมาที่ทางด้านใต้คอมเมนต์ข้างล่างครับปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับมาจอยกันในกลุ่มในครอบครัวของเราได้เลยครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับไปแก้ไขตัวหน้าช่องกันดีกว่านะครับไปที่ทางด้านศึกดัตช์ซูเปอร์คัพนะครับรอบชิงชนะเลิศนะครับ พีเอสวีไอนด์โฮเฟ่นนะครับเปิดบ้านครับฟิลิปสตาดิโอนะครับพบการมาเยือนทางด้านโกเฮอีเกิลนะครับลงเตะในเวลาครับ5ทุ่มบ้านเรานั่นเองครับโดยสถิติการพบกันนะครับ2นัดล่าสุดนะครับของทั้งคู่นะครับก็เล่นในบ้านของทางด้านโกเฮอีเกิลนะครับก็ชนะทางด้าน PSV ครับไปที่3-2ครับในรายการพรีเมียร์ดัตนะครับส่วนอีกนัดนะครับเล่นในบ้านของทางด้าน PSV นะครับแพ้กับทางด้านโกเฮอีเกิลครับไปที่1-2ครับในรายการดัตคัพนะครับเจอกันนี่2นัดล่าสุดนะครับ PSV นี่พ่ายให้กับทางด้านโกเฮเกิลครับไปทั้ง 2 เกมเลยทีเดียวนะครับลองดูที่ทางด้านความพร้อมกันบ้างครับเริ่มที่ด้านเจ้าบ้านครับอย่างท่าน PSV ครับภายใต้การคุมทีมของท่านปีเตอร์บอสนะครับในเกมที่แล้วนะครับเป็นเกมอุ่นเครื่องนะครับพวกเขาเปิดบ้านครับเอาชนะท่าน FC ไฮโอเฟนครับไปที่3-2ครับโดยเกมวันนี้ครับพวกเขาจะได้ข่าวดีครับอย่างทางด้านริคาโดเปปี้นะครับหายจากอาการนะครับบาดเจ็บนะครับกลับมารับใช้ทีมนะครับรวมถึงด้านจอห์นนี่ชูเทนนะครับที่มีอาการฟื้นตัวนะครับหลังจากที่พักฟื้นอาการบาดเจ็บนะครับมีข่าวดีก็จะใกล้ลงสนามเร็วๆนี้แล้วครับในส่วนนะครับตำแหน่งที่ขาดหายไปวันนี้ครับก็จะเป็นทางด้านครับอิสมาเอลไซบารีครับมาเตโควานะครับที่ยังมีอาการบาดเจ็บครับไม่พร้อมนะครับช่วยทีมนะครับนอกจากนั้นนะครับก็จะไม่มีทางด้านโยฮันบาโกโยโก้นะครับที่ย้ายไปครับในสโมสรไลป์ซิกในบุนเดสลีกานะครับก็มีนักเตะที่มีปัญหาอยู่แค่3รายด้วยกันนะครับส่วนด้านการจัดเซฟครับ3ประสานแดนหน้านะครับก็จะวางท่านริคาโดเปปี้นะครับเนื่องจากหายจากอาการบาดเจ็บกลับมานะครับแล้วก็จะมีทางด้านอิสมีบารัตตาเลวิตนะครับแล้วก็ทางด้านฮุคาอิสดีอูดนะครับเป็นตัวจบสกอร์ครับในชุด3ประสานแดนบนครับส่วนทางด้านโกเฮอีเกิลครับทีมเยือนครับภายใต้การคุมทีมของทางด้านเมวินโบลนะครับในเกมที่แล้วนะครับเป็นเกมกระชับมิตรนะครับพวกเขาเปิดบ้านครับแพ้ให้กับทางด้าน อโปลอนลิมาซอนนะครับจากไซปรัสไปที่0-2ครับโดยเกมนี้ครับพวกเขาจะขาดทางด้านครับเกริกนาเบอร์ครับกองหลังที่ติดโทษแบนครับในส่วนนักเตะที่บาดเจ็บในวันนี้ครับก็ประกอบด้วยทางด้านยาขอบเบรอุ้มนะครับลูก้าเอเวอริงนะครับฟรินสตองเกอร์นะครับแล้วก็ทางด้านโชเรนแท็กสแต็กนะครับก็ขาดหายไปถึง4รายด้วยกันนะครับส่วนการจัดทัพในวันนี้ครับก็จะนำมาโดยทางด้านเอเวิร์ดลินเทอร์มิลานสมิธคาวินเทคนะครับแล้วก็ทางด้านวิเตอร์เอ็ดวาเซนนะครับก็เป็นบอลครับแชมป์ชนแชมป์นะครับวันนี้มาเจอกันครับก่อนที่จะเปิดฤดูกาลครับในลีกดัตช์นั่นเองครับ PSV นะครับพวกเขานี่เป็นแชมป์นะครับในฤดูกาลที่แล้วนะครับก็เป็นแชมป์ลีกนะครับส่วนทางโกฮิวเกิลนะครับก็เป็นแชมป์บอลถ้วยนะครับหรือว่าเป็นบอลดัตช์คัพนั่นเองครับวันนี้มาเจอกันครับแต่เตะที่สนาม PSV ไฮโอเฟนครับก็ได้เปรียบเป็นอย่างมากครับกับการลงเล่นในบ้านนั่นเองนะครับแต่สถิติบอลครับเมื่อเจอกันครับ2เกมล่าสุดนี่ต้องบอกว่านะครับโกฮิวเกิลนี่ทำได้ดีพอตัวอยู่นะครับเริ่มฤดูกาลแล้วนะครับก็ต้องเน้นเป็นพิเศษนะครับเปิดหัวนะครับเอาชัยหน่อยครับสำหรับ PSV นะครับเป็นบอลนัดเดียวแล้วก็ได้แชมป์เลยครับมองว่านะครับวันนี้นะครับขุมกำลังของ PSV นะครับที่พร้อมกว่านะครับแล้วก็ระบบทีมที่แน่นกว่านะครับน่าจะเอาชนะธนาโกฮิวเกิลครับด้วยสกอร์ระยะห่างถึง2ประตูครับแล้วก็คว้าแชมป์ไปได้ครับวันนี้ผมมองนะครับที่ทางด้านนะครับ PSV นะครับจะเข้าป้ายนะครับส่วน FC ท่านใดนะครับที่เชียร์ทีมไหนในค่ำคืนนี้ครับอย่าลืมครับแลกเปลี่ยนนะครับที่คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับพิมพ์มาทักทายกันครับแล้วก็อย่าลืมครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์นะครับให้กำลังใจช่องผมด้วยครับเจอกันใหม่ในวันต่อไปครับสวัสดีครับ